โหมาเสียมไว้เธอเอาตัวรอดเธอทำอะไรอะ
ยังไงนะ
หลบก่อนเราต้องหลบก่อนเธอเราหลบก่อน
ยังไง หลบ โอ้ย
นี่เหรอ
เดี๋ยวก่อนมันต้องมีอะไรตรงเนี้ย
อ๋อ เธอดูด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 มา
ยิงอะไรอะ
เธอเธอดูดเธอดูดเออ
อ๋อดูดพวกเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ อืมนี่แน่นี่แน่ เธอดูดเราไอ้
เฮ้ยเออระวังระวัง
โหเธอฝุ่นเต็มไปหมดเลย
โอ้ย
สุดยอดพวกเราเก่งมากเธอ
เก่งมากเก่งมากเออระวังระวัง
อะไรอะ อะไรอะเธออะไรอะ
อุ๊เอ้ยอะไรอ่ะ เออเออเอ้ยเธอเออเราไม่ไหวแล้วเธอเราไม่ไหวแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เธอดูแลตัวเองดีๆโอ้ย
คุณนะโอ๊ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ทันอะไรเข้าไปด้วยเหรอ
พลังงาน เนี่ยแหละ ไม่อันนั้นมันคือของมัน
เอาของมันเหรอ
เอาเลยเธอ
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ โดนไปซะนี่แน่
เอาเลยเธอเอาอ๋อ
เธอไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า Time to finish this
เฮ้ยเธอมันมันโหดเธอฉากนี้มันโหด
เอ้ยเอ้ยสงสาร
เฮ้ยอ่าเธอ มันไม่มากไปหน่อยเหรอ
เธอต้อง ต้องกด Y เหรอ
ไม่ใช่เธอเออมันโหดอ่ะ
สงสารอ่ะ
กดเอะกดไว้ย้ำๆอ่ะ เธอ อ้า น่ากลัว
โอ้ยสงสาร
เกมสยองขวัญปะเนี่ย